ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือไม้แบตที่แกร่งกว่าเหล็กสตงนี่คือไม้แบต Kawasaki Steel Rebar 138 เป็นไม้แบดมินตันที่มีลายเหล็กเส้นสุดเท่ ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนเอาเหล็กเส้นมาทำไม้แบตจริงๆ แต่ที่เห็นว่าดีไซน์เหมือนเหล็กแบบนี้ไม่ใช่แค่ลูกเล่นนะครับ แต่เป็นเทคโนโลยีวัสดุ high modulus graphite จาก Toray M40JB ที่เอามาสร้างไม้แกร่งรุ่นนี้ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเหมือนเหล็กเส้นแบบนี้ แต่จริงๆ น้ำหนักเบาแค่ 4U 82 กรัม grip G6 balance point จะอยู่ที่ 305 ทำให้หัวหนักพอดีเพิ่ม power ให้ลูกตบ และเป็นก้านกลางค่อนไปทางแข็งนิด ๆ ตัวเฟรมจะผสมกันระหว่าง block frame กับ aero frame ซึ่งช่วยเพิ่มในการสวิงลูกตบในเกมรุก และด้วยวัสดุคุณภาพสูงทำให้ขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง 35 ปอนด์พอลองใช้จริง ๆ แล้วเนี่ย feeling ในการตีแน่นมาก ๆ การ control ก็ดี ผมชอบลูกตบนะครับ และการที่คิดว่าแข็งเนี่ยก็ไม่ได้แข็งยังมีความดีดเด้งได้ดี จากตัวกรวยที่ออกแบบมาแนว fish mouth cone แต่สิ่งที่ชอบที่สุดในไม้ตัวนี้ก็คือลายเหล็กเส้นเนี่ยแหละ มันไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่มันช่วยลดการสั่นสะเทือนด้วย ตีไปแล้วรู้สึกได้แรงกลับมาจากไม้เต็มที่ สรุปแล้ว Kawasaki Rebar 138 เนี่ย เป็นไม้ที่คุ้มค่า เพราะทั้งสเปค วัสดุ เทคโนโลยี และดีไซน์เนี่ย จัดมาเต็มเกินราคา มีให้เลือก 2 สี สีเทาเงินแบบสีเหล็ก และสีเทาดำที่ตรงเฟรมเนี่ยจะเป็นสีแดงๆ เหมือนเหล็กที่กำลังโดนหลอม บอกเลยว่าเท่สุดๆ ถ้าใครสนใจพิกัดกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ